โอเคครับก็กล่าวสวัสดีครับแฟนๆชาว South Park ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในประวัติตัวละครของบัตเตอร์สกอตนะครับ บัตเตอร์นั้นลักษณะการแต่งตัวของบัตเตอร์คือผมสีทอง เสื้อแขนยาวสีเขียวอ่อนแล้วก็กางเกงสีเขียวเข้ม บัตเตอร์ครับเป็นเด็กนิสัยที่อ่อนโยน เป็นเด็กที่ใสๆซื่อๆ ดูเหมือนก็หลอกง่ายครับ เป็นคนที่หลอกง่าย ถูกเพื่อนๆหลอกใช้อยู่เป็นประจำครับ อย่างเช่นครับ เอริกนั้นชอบหลอกบัตเตอร์ล่วงละเมิดทางเพศอยู่บ่อยครั้งครับ แต่บัตเตอร์ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วบัตเตอร์นั้นก็ถูกพ่อครับ สักกักขังบริเวณอยู่เป็นประจำครับเพราะว่าทำผิดกฎที่บ้านนะครับ ลักษณะวีรกรรมของบัตเตอร์นั้น น้องเป็นคนที่ดูแล้วไม่น่าจะมีวีรกรรม แต่ว่า วีรกรรมของเขาก็ สุดโต่งเหมือนกันนะ แต่วีรกรรมของเขา วีรกรรมของบัตเตอร์นั้น ซึ่งเกิดขึ้นโดยที่น้องไม่ได้ตั้งใจนะครับ อย่างเช่นตอนหนึ่งครับที่บัตเตอร์นั้นไปโชว์การเต้น อะไรสักอย่างเนี่ยครับ แล้วก็ทำให้รองเท้าหลุด ตกใส่ผู้ชมครับจนเกิดทำให้เกิด ฆาตกรรมเกิดขึ้นนะครับ
Give a little squeeze and say, how do you do? Something and see what it is. There's trouble.
โอเคครับ ก็เป็นไงบ้างครับ สำหรับ ตัวละครของบัตเตอร์ก็ไม่มีอะไรครับ ผมก็ มีอยู่แค่นี้นะครับจำไม่ออกแล้ว โอเคครับ ก็แค่นี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ